สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ ที่ติดตามผม อยู่ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ไลน์ ไอ จี แล้วก็ Instagram นะครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอคงนะครับ มาดูพระศิวะ วันนี้เขามีพิธีบวงสรวง โอมนมัสศิวายะ พิธีบวงสรวงพระศิวะ ใหญ่มากอลังการมาก จะพามาดูบายศรีนะครับ วันนี้บายศรีมากเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้สุดยอดมากเลยครับ นี่ครับ พระศิวะ ใหญ่มากข้างหนึ่งนะครับนี่ครับบายศรีอลังการมากเลยครับ ทั้งบายศรีพญานาคแล้วก็ บายศรีพรหมบายศรีเปิดโลกมาเต็มเลยครับแบบ สุดยอดนะอลังการนะ อย่าลืมกดติดตามช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับ อำเภอขงเป็นเทวสถาน อำเภอขงนะครับ โอ้อำเภอคง อยู่ที่อำเภอคงครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ ถ้าผมจะ ปักหมุดสถานที่ไว้ข้างล่างให้นะครับถ้าใครอยากมากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ที่นี่แรงมากเลยครับบอกตรงๆครับเดี๋ยวพามาชมบายศรีนะครับจะสีวันนี้นี่คือบายศรีพญานาคนี่ดูข้างหลังครับข้างหลังจะเป็นบายศรี เอานับเอานะครับว่ากี่ชั้น โอ้สุดยอด บายศรีสุดยอดมาก ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับ นี่ครับอลังการมากที่นี่เป็นเทวสถานนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยครับ ใครที่อยากมาขอพรขอบารมีขอโชคขอลาภก็มาที่นี่ได้ครับเทวสถานเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเอาแผนที่ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับก็ถ้าใครอยากมา ร่วมหรือมาทำพิธีก็ เดี๋ยวผมจะ ใส่แผนที่ไว้ใต้คลิปถ้ายังไงก็ กดเข้าไปดูได้ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไปครับ เดี๋ยวผมจะดูบายศรีนะครับ เดี๋ยว อันนี้บายศรี สุดยอด เนี่ยบายศรีสุดยอดมาก เทพแห่งความร่ำรวยเทพแห่งความสำเร็จครับ โอมศรีคเนศยานมหาโอมศรีคเนศยานมหาโอมศรีคเนศยานมหาครับ เดี๋ยวจะมีอีกที่หนึ่งครับ จะพาไปดูพญานาคครับ ใครอยากไหว้พญานาคแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทุกอย่างเลยครับที่นี่ครับ ครับพอดีผมเป็นหวัดนิดหน่อยครับ ก็ถ้าเสียงไม่เพราะแล้วก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอ้มองไม่ มองไม่เห็นพญานาคเลยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้สถานที่นี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ วันนี้มาร่วมพิธีนะครับ พราหมณ์นะครับ จากประเทศอินเดีย มีพราหมณ์จากประเทศอินเดียมาทำพิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิป มันจะมีคลิปตอนที่พราหมณ์ประเทศอินเดียที่เขาทำพิธีเนี่ย พิธีในตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับ เพิ่งทำพิธีเสร็จเมื่อกี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ มะม่วงกล้วย Studio ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ มะม่วงกล้วย Studio หรือว่าพิมพ์ที่ Google ว่า หรือที่ YouTube นะครับ พิมพ์ว่างูเขียวไม้ทองคำก็ได้ครับ ก็จะเจอช่องผมอยู่ในนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ อย่าลืมติดตามผม ไลน์ Facebook ไอ จี แล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะครับ ทางพัตตบองก็ดีนะครับ เสียมเรียบก็ดี พนมเปญก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับผม